สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ sync กับนาฬิกาเรือนใหม่นะคะ อันนี้เราเพิ่งถอยเรือนใหม่มา แล้วก็ unbox ไปแล้วเมื่อกี้จะดูว่ามา sync กับนาฬิกายังไงเนาะเข้าสู่แอป Bodykey กันนะคะแอป Bodykey อันนี้คือแอปของเขานะคะ แล้วก็ Set up นะคะ จึงตั้งค่า จึงอุปกรณ์ Inbody Watch อันเก่านะคะ ลบทิ้ง แล้วเดี๋ยวปุ๋ยจะมา add อันใหม่นะคะ Inbody Watch อันใหม่ แล้วตอนนี้เราเอามาไว้ใกล้ๆกับโทรศัพท์เนาะ ให้เขารู้จักกันนะคะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อค่ะ ใส่น้ำหนักปลอมๆไปก่อนเนาะ ยังไม่ใช่น้ำหนักจริง เชื่อมต่อเลยค่ะ ดูซิเจอกันไหม ลุ้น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 กันมาแล้วจ้า sync แล้วจ้า ตีดตีดมาที่นาฬิกาแล้วเห็นไหม ยืนยันตั้งค่าสำเร็จ เราก็จะเจอกับ InBody ที่ sync ตรงกับในมือถือของเราแล้ว ง่ายๆเองค่ะ มาแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ย เมื่อสักครู่นี้ตอนที่มันมาใหม่ๆ มันจะเป็นเวลาที่ 0.00 เนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาตอน 5 ทุ่ม 54 นาทีแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็คือการ sync ให้มันเชื่อมต่อกับนาฬิกา Inbody Watch กับแอปพลิเคชันเนาะ ง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราไปสนุกกันต่อ